นี่หุงข้าวเหนียวกินเองเนาะค่ะ หุงใส่หม้อหุงข้าวแบบคือจั่งหุงข้าวเจ้าเลยเนาะค่ะพี่น้อง ขออนุญาตถอดแมสกินข้าวเนาะค่ะพี่น้องจ้า ฝุ่นหลายเนาะค่ะพี่น้องจ้า ฝุ่นหลาย กรุงเทพฝุ่นเยอะนะคะ ก็เลยต้องใส่แมสเนาะค่ะ ก็ช่วงนี้ฝุ่นหลายเนาะค่ะ PM ที่กรุงเทพมหานครเนาะค่ะ ก็เป็นที่รู้จักกันทั่วไปเลยเนาะค่ะ กรุงเทพฝุ่นเยอะเนาะค่ะ วันนี้ PM 2.5 เขตบางรักก็ติดแดงเนาะค่ะ เขตบางรักสีแดงเลยเนาะค่ะ ค่าของ PM เนาะค่ะ กุลธิดาก็เลยดูแลตัวเองเนาะค่ะ โดยการสวมหน้ากากอนามัยเนาะค่ะ หรือว่าแมสเนาะค่ะ ใส่แมสนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวกุลธิดาก็จะกินข้าวแล้วนะคะ มากินข้าวเช้านำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า ค่ะ แต่เว้าลืมสวัสดีทักทายพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะ ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายคุณผู้ชม สวัสดีทักทายเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนาะค่ะ เดี๋ยวมากินข้าวเช้านำกุลธิดาเลยเด้อจ้าพี่น้องค่ะ แนวกินเช้านี้ก็จะได้แกงสายบัวเนาะจ้าพี่น้องค่ะ แกงแบบอีสานบ้านเฮาเลยเนาะค่ะ เป็นแม่ค้า แม่ครัว <laughs> แม่ค้าพะนะเนาะค่ะ เป็นแม่ครัวถุงพลาสติกเนาะค่ะ แม่บ้านแกงแกะเนาะค่ะ ไปซื้อแม่ค้าเนาะค่ะ แกงสายบัวใส่ไข่ปลาเนาะจ้า เห็นแล้วเป็นตาแซ่บอยากกินเนาะค่ะ แกงสายบัวแบบบ้านเฮาเนาะจ้าพี่น้องจ้า แล้วก็ได้ซุปเห็ดนำเนาะจ้า ซุปมะเขือเนาะค่ะ ซุปมะเขือใส่เห็ดกระด้างเนาะค่ะพี่น้อง เป็นคนที่ชอบอาหารเมนูซุปมากๆ เลยเนาะค่ะ ซุปอีสานบ้านเฮาแหม ซุปบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง น่าจะแบบว่าตั้งแต่น้อยๆ ยายเนาะค่ะ อีแม่ใหญ่เนาะค่ะ เพิ่นนั่นมักเฮ็ดแนวกินแบบซุปเนาะค่ะ ได้อิหยังมาก็ซุป ซุปหมากถั่ว ซุปหมากแปบ ซุปดอกแค ซุปเห็ด ซุปผักขี้เหล็ก ซุปผักติ้ว ประมาณนี้แหมเนาะจ้าพี่น้อง ก็เลยแบบว่าติดเมนูซุปเลยเนาะค่ะ แบบชอบมากเลยเนาะค่ะ มากๆ ถึงมากเลยเนาะค่ะ เป็นคนมักกินนั่น อาหารประเภทซุป ซุปอีสานบ้านเฮาเด้จ้า ซุปแบบฝรั่งก็มักคือกันเนาะจ้า ซุปแบบฝรั่ง ซุปฟักทองเนาะค่ะ <laughs> แบบนั้นก็แซ่บอีกแบบหนึ่งเนาะจ้า นี่ก็อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะจ้าพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมากินข้าวนำกันเลยเนาะค่ะ แซ่บๆ ยามมื้อเช้านำกันเนาะจ้าพี่น้อง ค่ะ มากินข้าวเช้านำกันเลยเด้อจ้าพี่น้องค่ะ <laughs> ซุปเห็ด ซุปมะเขือใส่เห็ดกระด้าง ซุปมะเขือใส่เห็ดกระด้างเนาะจ้าพี่น้อง แล้วก็แกงสายบัวบ้านเฮาเนาะค่ะ สายบัวแดงใส่ไข่ปลา แกงแบบอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะ นี่ก็ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหุงกินเองเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิแชะเนาะค่ะ เพิ่งลองเฮ็ดครั้งแรก ลองผิดลองถูกก็เลยแบบแชะเนาะค่ะ แบบประมาณว่าแบบต้องได้ใช้ช้อนตักกินแบบคือจั่งข้าวเจ้าเลยเนาะค่ะ <laughs> นุ่ม แกงสายบัวเนาะค่ะ สายบัวบ้านเฮา สายบัวแดงเนาะค่ะ แซ่บ บ่ได้กินโดนคักแล้วเนาะจ้าพี่น้อง <laughs> ขออนุญาตด้วยเนาะค่ะพี่น้อง กินแบบบ้านๆ เฮา แซ่บ แกงสายบัว ใส่ปลา ไข่ปลา แซ่บ ซดแกงสายบัว ข้าวเหนียวแบบแฉะไปหน่อยค่ะ ก็เลยแบบปั้นเป็นคำบ่ได้ <laughs> ปั้นเป็นคำบ่ได้นะจ๊ะพี่น้อง ข้าวเหนียวติดมือ ปั้นเป็นคำบ่ได้แล้ว สิเอาคุ้ยซุปมะเขือแนวใดเนาะบัดนี้เนาะค่ะ ซุปมะเขือก็สิบ่ได้ตักซดเอาจั่งซี้บ่เนาะจ้ะพี่น้อง ซุปมะเขือใส่เห็ดกระด้างค่ะ แซ่บ มีแต่แนวแซ่บๆ แนวมัก มื้อนี้อาหารเมนูแซ่บ <laughs> เมนูโปรด เมนูมัก เมนูซุป แม่ค้าจนจำได้เนาะค่ะ เห็นหน้าไป แม่ค้าก็สิบอกว่า มื้อนี้มีซุปมะเขือเด้อ มื้อนี้มีซุปหมากมี่ มื้อนี้มีซุปหน่อไม้เด้อ ประมาณนี้นะจ๊ะ แม่ค้าฮู้ใจฮู้ว่าชอบกินอาหารประเภทซุปเนาะค่ะ คุ้ยซุปมะเขือ เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็ยังบ่แล้วเด้จ้าพี่น้อง กินข้าวแล้วก็ต้องมีกาแฟ แล้วก็มีขนมพร้อมค่ะ มื้อนี้ก็ได้ขนมปั๊บจิ๋วเนาะค่ะ ได้ปั๊บจิ๋วเนาะค่ะ ก้อนละคำละคำเลยเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิกินกับกาแฟ วันนี้จะทานกาแฟร้อน กินกาแฟร้อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า ค่ะ กุลธิดาก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณคุณผู้ชมเด้อจ้า ที่มาร่วมพาข้าวเช้านำกันเนาะจ้า ก็ขอให้มีความสุขกันทุกๆ คน ทุกๆ บ้านเลยนะคะ ขอให้มีแต่ความสุข เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันเด้อจ้า มีความสุขกับการทำงานเนาะค่ะ ขออนุญาตกินข้าวต่อแบบซดแกงสายบัวแบบซดแบบลูกทุ่งลูกทุ่งแซ่บๆ แล้วเนาะค่ะ ก็สิแบบคุยซุปบักเขือแบบแซ่บๆ เลยเนาะจ้าพี่น้องค่ะ บ๊ายบาย